น้องจ้างโดดมาจากสวรรค์พุ่นเด้อายมารวยความมั่นใจมายามผูบ่าวเวียงจันทร์ของฝาของตอนพองามงอนคือสินสวรรค์เอาไปตอนแม่ยาเวียงจันท์นั่นก็คือปีงไก่ใหญ่ มาจากสวรรค์ผ่านเสนหทะแกกจิตใจน้องเริ่มแปลกมาหอดตาแกกโอบบรกษา,ายอดปากสลิงโทรไปหาสัญญาณขาดไปอดพระบาทพฝนสันทางไกลหัวใจน้องเดิมต่างวนอดหิวรถมีนคนรหลวงเพียงจันนั้น ามคนหูเจอกันว่าอายมีเมียแล้วรูกสองคนบ่อยากเสื่อใจยิงตามไปให้หายกังวลเป็นอายเดียวรูกสองคนถูกเมียหาอายจนขาสัน้นปิดวางอย่างแรงเมาดรถมีขึ้นบ้านหักแทนโนวาวเวียงจันตงผู้สาวสวรรค์ จนเปื่อยมีลูกมีเมียสั่งมาล่วงหลอกกันต้มผู้สาวสวรรค์ต้มคักต้มเน่ต้มน,น้องจนเปื่อยสวัสดีค่ะอยู่กับหันษาบ้านนาเก้านะคะคอบเวิร์เพลงค่ะให้กำลังใจหันสาด้วยนะคะมาจากสวรรค์ผ่านเซนูทะแข ใจน,น้องเริ่มแปลกมาหอดาแขกโทรบรับสายหอดปากตาริงโทรไปหาสัญญาณขาดไปหอดพระบาทพนสันทางไกลหัวใจน,น้องเริ่มกังวลหอดคิวรถมีนครหลวงเบียงจันนันถามคนหูจักกัน มาอายมีเมียแล้วลูกสองคนบ่อยากเสื้อใจจิงตามไปให้หายกังวลเห็นอายเด๋ยวรูกสองคนถูกเมียหายจนขาสั้นจิดวางอย่างแรงเมารถมีขึ้นบ้านหักแทนอเบาวเพียงจันต้งผู้สาวสวรรค์นจนเปื่อย